ด่วนเปิด 3 อาชีพไม่เข้าเกณฑ์รับเงินเยียวยาโควิด 5,000 บาท นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงมาตรการการเยียวยาโควิด -19 หลังจากที่รัฐบาลนั้นเคาะมาตรการการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 โดยจะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาท ต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 เดือนซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.raomaithingan.com สำหรับในประเด็นที่สังคมสงสัยในส่วนของผู้ประกอบอาชีพอิสระเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเยียวยานั้นนายลวรณนะครับยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆว่าร้านข้าวข้างทางหรือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ได้รับผลกระทบจนขายไม่ได้เพราะคนไม่สามารถไปนั่งกินได้คนกลุ่มนี้คือผู้มีสิทธิ์ที่จะรับเงินเยียวยาพร้อมกันนี้นะครับนายลวรณนะครับยังได้ยกตัวอย่างของคนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาขึ้นมา3อาชีพด้วยกันนะครับคือ 1. อาชีพแม่บ้านนะครับเนื่องจากไม่ได้อยู่ในระบบของใครเพราะแม่บ้านก็ทำงานที่บ้านจึงไม่นับอยู่ในกลุ่มของอาชีพอิสระกลุ่มที่2นะครับจะเป็นเกษตรกรเนื่องจากพบว่าส่วนใหญ่นะครับเป็นกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพคือ 1 ปีนะครับมี 9 เดือนที่ทำเกษตรกรนะครับที่ทำการเกษตรส่วนที่เหลือก็อาจจะรับจ้างทั่วไปรัฐใช้เกณฑ์การประเมินว่าคนกลุ่มนี้มีอาชีพหลักคือเป็นเกษตรกรไม่ใช่ผู้ประกอบการหรืออาชีพอิสระนะครับและปกติแล้วนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยาเกษตรกรอยู่จากทางภาครัฐนะครับซึ่งกรณีแบบนี้จะเรียกว่าเป็นเกษตรกรไม่ใช่ผู้ประกอบการอาชีพอิสระและสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้รัฐบาลก็มีการเตรียมการในการเยียวยาเฉพาะคนกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าเกษตรกรไม่เข้าเกณฑ์โครงการเราไม่ทิ้งกันอาชีพที่ 3 ที่จะอดได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับแม้จะเป็นกลุ่มที่เพิ่งเรียนจบแต่ยังหางานทำไม่ได้และที่เรียนไปด้วยนะครับและทำงานไปด้วยเพราะระบบการคัดกรองนะครับจะประเมินว่าเป็นกลุ่มนักศึกษายังไม่ได้เป็นผู้ใช้แรงงานแบบเต็มรูปแบบซึ่งตามมาตรการการดูแลในส่วนของกลุ่มนักศึกษาก็จะมีมาตรการการดูแลอยู่แล้วนะครับนั่นคือกยศ.ที่ได้ออกมาตรการการพักชำระหนี้ให้ทั้งหมด 2 ปีนะครับเราไม่ทิ้งกันจ่อเพิ่มปุ่มยกเลิกหลังบางคนกลัวความผิดลงทะเบียนเท็จ เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของการลงทะเบียน www.raomaithingan.com นะครับซึ่งกระทรวงการคลังนั้นเตรียมที่จะปรับปรุงเว็บไซต์นะครับ และจ่อจะเพิ่มปุ่มในการยกเลิกการลงทะเบียนหลังจาก มีบางคนนะครับกลัวความผิดนะครับจะเป็นการ ลงทะเบียนข้อมูลเท็จนะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกระบวนการการตรวจสอบว่า ความยากคือเอาคนที่ไม่ใช่นะครับออกจาก 23 ล้านคนให้มากที่สุด คัดกรองนะครับ จะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มสีเขียวนะครับ ได้ชัดเจนแน่นอน กลุ่มสีแดงไม่ผ่านแน่นอนเช่น อายุไม่ถึง 18 ปีอยู่ในประกันสังคมม.33 และกลุ่มสีเทานะครับยังไม่รู้จะเขียวหรือแดงจะมีขั้นตอนนะครับสื่อสารไปถึงตัวนะครับเช่นค้าขายจะให้ส่งรูปภาพหน้าร้านมาว่าค้าขายจริงนะครับ ถ้าดูแล้วผ่านจะกลายเป็นสีเขียวแต่ถ้ายังไม่ผ่านไม่กระจ่างนะครับจะส่งเจ้าหน้าที่ ไปดูถึงที่นะครับจะใช้เวลาเร็วที่สุดนะครับโดยกระจายเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังลงไปเช็คนะครับให้อีกทางหนึ่ง และอีกทางนะครับจะส่งข้อมูลไป ให้ไปรษณีย์นะครับช่วยตรวจสอบด้วยอีกทางและจะกลั่นกรองนะครับ ทั้งนี้นะครับเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการปรับปรุงนะครับหลังจากมีคำถามเข้ามาว่าสามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่เพราะเห็นว่า กระทรวงการคลังนะครับมีการตรวจสอบทุกรายจริงๆนะครับเพราะ การจ่ายเงินต้องมีความแม่นยำสูงสุดนะครับเรากำลังพัฒนาระบบและจะเพิ่มปุ่มนะครับให้มีการยกเลิกการลงทะเบียน เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาในการกดยกเลิกไปเลยนะครับเพราะบางคนลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่เป็นความจริงกลัวว่าจะมีความผิดตามมาหรือบางคนรีบลงทะเบียนไม่ได้ดูเงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับก็สามารถไปกดยกเลิกนะครับการลงทะเบียนได้ จะได้คัดกรองข้อมูลได้น้อยลงอีกทางหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวนะครับกับบทความนี้นะครับเจอแบบนี้ทำยังไงนะครับลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 บาทได้ SMS แจ้งข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังนะครับที่รัฐบาลเปิดให้ประชาชนนั้นได้รับการ ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบจากโควิด -19 ของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น 3 เดือนนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ โปรดรอผลอย่างน้อย 7 วันทำการจะมี SMS นะครับ แจ้งมาว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ ผ่านเกณฑ์ปรากฏว่ามาตรการดังกล่าวนะครับ มีประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาจำนวนมากนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้รับการแจ้งผลการลงทะเบียนการชดเชยรายได้เราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จนะครับ โดยมีข้อความระบุว่า ระบบไม่สามารถดำเนินการการลงทะเบียนตามที่ท่านแจ้งไว้ได้ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนที่ท่านระบุไม่ถูกต้อง โดยหากนะครับท่านมีความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการ สามารถเข้าไปลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้ง หากจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์นะครับตามมาตรการยังไม่ครบจำนวนนะครับ กรณีดังกล่าวนะครับ หลังจากได้รับการแจ้งผลแล้ว ประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ แต่หากข้อมูลดังกล่าว ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ และเข้าสู่ระบบการพิจารณาคุณสมบัติแล้ว จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้นะครับ และไม่สามารถ ลงทะเบียนซ้ำได้ เพื่อความถูกต้องนะครับ สามารถตรวจสอบเช็คข้อมูลตัวเองได้นะครับ ประกาศเปลี่ยนเวลาการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงิน 5,000 บาท ไม่ใช่ 24 ชั่วโมงอีกต่อไป ธนาคารกรุงไทยนะครับ ปรับเปลี่ยนเวลาในการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ไม่ใช่ 24 ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนเวลาเป็น 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 59 นาทีของทุกวัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน 2563 นะครับ หลังจากรัฐบาลนะครับออกมาตรการการช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากการ ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยการเยียวยาให้เดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลารวมทั้งสิ้น 3 เดือน โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ www.raomaithingan.com ได้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยพบว่ามีผู้ลงทะเบียนแล้วจำนวนมากนะครับ แต่ต้องรอการตรวจสอบ หลักเกณฑ์นะครับเป็นเวลา 7 วัน จากนั้นระบบจะส่ง SMS นะครับ ข้อความแจ้งกลับมาว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ สำหรับความคืบหน้านะครับ เมื่อวันที่ 3 เมษายน รายงานข่าวจากธนาคารกรุงไทย แจ้งว่าธนาคารกรุงไทยปรับเวลานะครับในการลงทะเบียน ใหม่ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 4 เมษายน 2563 เป็นต้นไปนะครับ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนตั้งแต่เวลา 6:00 น.นะครับถึง 23.59 น.ของทุกวันนะครับจากเดิมที่เปิดให้ลงทะเบียนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อพัฒนาระบบการลงทะเบียนให้ดียิ่งขึ้นครับ